สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาเลยนะครับ ในวงการเทคโนโลยี โดยเฉพาะโลกของควอนตัมคอมพิวติ้งมีบริษัทหนึ่งชื่อ IonQ ครับเพิ่งประกาศความสำเร็จที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยเป็นการทุบสถิติที่แบบหลายคนในวงการพยายามไปให้ถึงมานานมาก
ค่ะ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันค่ะ น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ คือเขาทำสิ่งที่เรียกว่า two qubit gate fidelity นะครับ ความแม่นยำในการทำงานร่วมกันของ qubit สองตัวได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โห เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ตัวเลขนี้อาจจะฟังดูเอ่อก็เกือบ ร้อย แต่ในโลกควอนตัมเนี่ย โอ้โห นี่คือเรื่องใหญ่เป็นประวัติศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญมาก
ทีนี้คำถามคือ ความแม่นยำระดับนี้มันสำคัญยังไง แล้วมันจะส่งผลต่ออนาคตของเทคโนโลยีควอนตัมที่เราอาจจะได้ใช้กันจริง ๆ เนี่ย เร็วขึ้นไหม วันนี้เราจะมาเอ่อมาคุยเรื่องนี้กันให้ขึ้นครับ
ๆ ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากให้ช่วยอธิบายแบบเอ่อให้เข้าใจง่ายๆหน่อยครับ ว่าไอ้เจ้า two qubit gate fidelity ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นสำหรับควอนตัมคอมพิวเตอร์
ค่ะ ได้ค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะว่าคิวบิตเนี่ย มันก็เหมือนหน่วยประมวลผลเล็กๆ ของคอมพิวเตอร์ควอนตัม คล้ายๆ บิตในคอมพิวเตอร์ทั่วไป แต่ว่ามันเก่งกว่าเยอะ ทีนี้เวลาจะให้คอมพิวเตอร์ควอนตัมแก้ปัญหาที่มันยากมากๆ เนี่ย มันต้องใช้คิวบิตหลาย ๆ ตัวมาทำงานด้วยกัน ประสานงานกันอย่างดีเลย
อือหือ
ไอ้เจ้า two qubit gate เนี่ย มันก็เหมือนเป็นคำสั่งพื้นฐานที่สั่งให้คิวบิตสองตัว มาคุยกัน ทำงานร่วมกัน หรือมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ
อ๋อครับ
ส่วนคำว่า fidelity ก็คือค่าความแม่นยำ ความเที่ยงตรง ว่าเวลาสั่งให้มันทำงานร่วมกันเนี่ย มันทำได้เป๊ะแค่ไหน มีความผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยแค่ไหนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนสั่งงานแล้วมันทำตามเป๊ะๆเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ยิ่งเป๊ะยิ่งดี
แล้วทำไมตัวเลข เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือที่ได้ยินเขาเรียกว่า สี่เก้า เนี่ย มันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นล่ะครับ
อ๋อค่ะ สี่เก้า นี่ คือมันเป็นเหมือนมาตรฐานทองคำเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นระดับความแม่นยำที่จำเป็นมากๆๆสำหรับการรันสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมควอนตัมที่มันซับซ้อนมากๆ คืออัลกอริทึมพวกนี้เนี่ยมันเป็นโปรแกรมพิเศษที่ใช้ความสามารถแปลกๆ ของควอนตัม อย่างเช่นการที่คิวบิตมันเป็นได้หลายสถานะพร้อมกัน superposition หรือการพัวพันกัน entanglement มาช่วยแก้ปัญหาที่คอมพิวเตอร์ธรรมดาเอ่อทำไม่ได้ หรืออาจจะต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีเลยค่ะ
โห หมายความว่าถ้าความแม่นยำมันต่ำกว่านี้ ต่อให้มีคิวบิตเยอะๆ ก็อาจจะรันโปรแกรมพิเศษพวกนี้ได้ไม่ผลนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราคำนวณอะไรที่มันต้องทำซ้ำๆซ้ำๆเป็นล้านล้านพันล้านล้านครั้ง
ครับ
ถ้าแต่ละขั้นตอนมันมีพลาดนิดเดียว สมมุติพลาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์พอทำซ้ำไปเรื่อยๆ ไอ้ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ มันจะสะสมทบกันไปเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ อ
จนสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ออกมาอาจจะเพี้ยนไปไกลเลยแบบว่าเชื่อถือไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเลย
คล้ายๆแบบนั้นค่ะ ดังนั้นการมีความแม่นยำสูงมากๆ ระดับ สี่ เก้า เนี่ย มันเหมือนเรามีฐานที่มั่นคงพอที่จะสร้างตึกสูงๆ หรือในที่นี้ก็คือรันอัลกอริทึมควอนตัมที่ซับซ้อน ให้ได้ผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้จริง ๆ ค่ะ มันเลยเป็นเกณฑ์ที่ใครๆ ก็อยากไปให้ถึง
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าที่ IonQ ทำได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ แต่เป็นการปลดล็อกความเป็นไปได้ที่สำคัญมากจริง ๆ แล้วเอ่อพวกเขามีเคล็ดลับอะไรทำได้ยังไงครับ เทคโนโลยีเบื้องหลังมันเป็นยังไง
ค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ และเป็นจุดที่ทำให้ IonQ เขาค่อนข้างแตกต่างจากผู้เล่นรายใหญ่อื่น ๆ หลายเจ้านะคะ คือเทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่า Electronic Qubit Control
Electronic Qubit Control
ใช่ค่ะ คือการควบคุม qubit ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ คือพื้นฐานเนี่ย IonQ เขาใช้ไอออนหรืออะตอมที่มีประจุ ที่ถูกกักไว้ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า trapped ions มาเป็น qubit ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ได้รับการยอมรับอยู่แล้วนะคะ แต่จุดที่มันต่างออกไปจริง ๆ คือวิธีควบคุมไอออนหรือ qubit พวกนั้นค่ะ
ต่างยังไงครับ ปกติเขาทำกันยังไง
คือหลาย ๆ บริษัทนะคะที่ใช้ trap ions หรือเทคโนโลยีอื่น ๆ เนี่ย เขามักจะใช้เอ่อแสงเลเซอร์ที่มีความซับซ้อนสูงมาก ๆ ยิงเข้าไปที่คิวบิตแต่ละตัวเลย เพื่อควบคุมสถานะของมัน
อืมต้องแม่นยำมากเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ระบบออปติกที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ต้องควบคุมแบบเข้มงวดสุด ๆ แต่ IonQ เนี่ยเขาเลือกทางที่ต่างออกไปนิดนึงค่ะ เขาพัฒนาชิปอิเล็กทรอนิกส์แบบพิเศษขึ้นมาเลย
ชิป เหมือนชิปในคอมพิวเตอร์เหรอครับ
คล้ายๆ ค่ะ แต่เป็นชิปพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อสร้างสนามไฟฟ้าไปควบคุมคิวบิตเหล่านี้แทน แทนที่จะใช้เลเซอร์เป็นหลักในการควบคุมโดยตรงค่ะ
อ๋อ แล้วการใช้ชิปอิเล็กทรอนิกส์แทนเลเซอร์เนี่ย มันมีข้อดีหรือว่ามันแตกต่างในทางปฏิบัติยังไงบ้างครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือการใช้ชิปอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ในการผลิตที่น่าสนใจมาก ๆ คือ IonQ เขาเคลมว่าเทคโนโลยีของเขาสามารถผลิตได้โดยใช้กระบวนการและเอ่อโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ semiconductor fab ที่มีอยู่ทั่วไปได้เลย
เดี๋ยวจริงเหรอครับ โรงงานผลิตชิปที่เราใช้ทำ ซี พี ยู ทำ Memory อะไรพวกนั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกถึงโรงงานที่ผลิตชิปในคอมในมือถือที่เราใช้กันทุกวันนี้เลยค่ะ การที่สามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานการผลิตแบบเอ่อแบบเดียวกันหรือคล้ายๆกันได้เนี่ย มันมีความหมายมากๆเลยนะคะ ในแง่ของการขยายขนาดการผลิตหรือ scalability
โห ถ้าทำได้จริงในโรงงานแฟบทั่วไปนี่ เรื่องใหญ่เลยนะ ปกติเราได้ยินแต่ว่าสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์มันยากมาก ต้องใช้ห้องแลบพิเศษ อุปกรณ์เฉพาะทางสุดๆ ถ้าผลิตในโรงงานปกติได้แบบนี้ มันจะช่วย ลดต้นทุนในระยะยาวได้ไหมครับ หรือทำให้สร้างเครื่องที่มีคิวบิตเยอะๆ มันง่ายขึ้น เร็วขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
นั่นคือความหวังเลยค่ะ และเป็นจุดแข็งที่ IonQ เขาพยายามสื่อสารออกมาเลย ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ การที่ IonQ ทำความแม่นยำได้ถึง สี่ เก้า สำเร็จ โดยใช้เทคโนโลยี Electronic Qubit Control ที่มีศักยภาพในการผลิตจำนวนมากได้เนี่ย มันเลยเหมือนได้ประโยชน์ สอง ต่อเลยค่ะ คือได้ทั้งคุณภาพเรื่องความแม่นยำ แล้วก็ได้ทั้งศักยภาพในการขยายขนาดหรือ scalability ซึ่งสองเรื่องนี้เป็นความท้าทายหลักๆ ของวงการควอนตัมมาตลอดเลย
อืมอืมได้ทั้งดีและมีโอกาสทำได้เยอะ
ใช่ค่ะ แน่นอนว่ามันก็ยังมีความท้าทายอื่น ๆ อีกเยอะนะคะ ในการผลิตจริงในสเกลใหญ่ ๆ นะคะ แต่มันเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะมันต่างจากระบบที่ต้องพึ่งพาเลเซอร์เยอะ ๆ ซึ่งอาจจะปรับแต่งยากกว่า มีข้อจำกัดในการย่อขนาดหรือเพิ่มจำนวนคิวบิตมาก ๆ ดังนั้น IonQ ก็เลยเป็นบริษัทแรกที่ประกาศว่าข้ามกำแพง สี่ เก้า ได้ด้วยแนวทางการควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละค่ะ ซึ่งทำให้เอ่อเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยค่ะ
ฟังดูมีอนาคตมาก ๆ เลยครับ แล้วหลังจากความสำเร็จครั้งนี้ IonQ เขามองไปข้างหน้าอย่างไงต่อครับ มีแผนจะพัฒนาเทคโนโลยีนี้ต่อไปในทิศทางไหน
ค่ะ เขามีแผนงานที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆเลยค่ะ ไม่ได้หยุดแค่ความสำเร็จด้านความแม่นยำอย่างเดียว เป้าหมายระยะสั้นที่น่าสนใจนะคะ คือการเตรียมเปิดตัวระบบควอนตัมคอมพิวเตอร์รุ่นทดลองที่มีขนาด สองร้อยห้าสิบหก คิวบิตภายในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
สองร้อยห้าสิบหก คิวบิต ปี สองพันยี่สิบหก ก็อีกไม่กี่ปีเองนะครับ นี่ก็น่าจะเริ่มทำอะไรที่ซับซ้อนขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องที่เริ่มมีขนาดใหญ่พอที่จะใช้เอ่อสำรวจปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นได้บ้างแล้วค่ะ
แต่ สองร้อยห้าสิบหก คิวบิตนี่ก็ฟังดูเยอะแล้วนะ แต่เหมือนผมเคยได้ยินว่าเป้าหมายระยะยาวของเขามันมันใหญ่กว่านั้นอีกเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายระยะยาวที่ IonQ ตั้งไว้นี่ อือหือ ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ เขาตั้งเป้าว่าจะพัฒนาไปให้ถึงระดับ สอง ล้านคิวบิต ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ
ฮะสองล้านสองล้านคิวบิตเหรอครับ
ใช่ค่ะ สอง ล้านคิวบิตค่ะ นี่คือตัวเลขที่สูงมากๆๆๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเครื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เรามีมีกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่แค่หลักร้อย หรืออย่างมากก็หลักพันต้นๆ เท่านั้นเอง
โห
การไปถึง สอง ล้านคิวบิต แล้วยังต้องรักษาความแม่นยำสูงๆ ไว้ให้ได้ด้วยนะคะ ถ้าทำได้เนี่ยจะเป็นการปลดล็อกพลังการประมวลผลที่แบบมหาศาลอย่างแท้จริงเลยค่ะ
สอง ล้านคิวบิต โอ้โห ฟังแล้วอย่างกับในหนังไซไฟเลยครับ แล้วถ้าถ้าสมมติว่าเขาทำได้จริง ๆ นะครับ ด้วยพลังประมวลผลระดับนั้น บวกกับความแม่นยำที่เราคุยกันไปตอนต้นเนี่ย มันจะเอาไปใช้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้บ้างครับ IonQ เขามองเห็น เอ่อการใช้งานด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ เพราะว่ามีเครื่องมือที่เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้ด้วยว่าจะไปใช้แก้ปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
IonQ เองเขาก็ได้ระบุกลุ่มเป้าหมายหลัก ๆ ที่เทคโนโลยีควอนตัมของเขาน่าจะเข้าไปเอ่อปฏิวัติ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ ซึ่งมันก็ครอบคลุมหลายด้านมาก ๆ เลยค่ะ ขอยกตัวอย่างสัก สองถึงสาม ด้านที่น่าสนใจนะคะ
ได้เลยครับ
ด้านแรกเลยคือเรื่องการออกแบบและค้นพบยาใหม่ drug discovery ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยการพัฒนายาใหม่ๆ มันใช้เวลานานมาก แล้วก็แพงมากๆเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันยากที่จะจำลองพฤติกรรมของโมเลกุลในระดับควอนตัมจริง ๆ ทีนี้คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มันมีพลังมากพอเนี่ย มันจะสามารถจำลองปฏิกิริยาเคมี คุณสมบัติของโมเลกุลได้แม่นยำกว่าเดิมเยอะมากๆค่ะ มันจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์คัดกรองสารประกอบที่เป็นไปได้เป็นล้านๆชนิดได้เร็วขึ้นเยอะมาก
อ๋อ เหมือนช่วยหาผู้ท้าชิงได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ อาจจะค้นพบยาใหม่ๆ หรือออกแบบยาที่มันตรงเป้าหมายมากขึ้น ลดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการพัฒนายาลงไปได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ
แค่คิดว่าเราอาจจะเจอยารักษาโรค ที่ตอนนี้ยังรักษาไม่ได้เร็วขึ้น ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อีกด้านที่น่าสนใจก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของ Machine Learning หรือการเรียนรู้ของเครื่อง
เอ ไอ เหรอครับ มันจะมาช่วย เอ ไอ ยังไง
ค่ะ คือมันมีอัลกอริทึมควอนตัมบางประเภทที่เชื่อกันว่ามีศักยภาพที่จะเร่งความเร็วในการเอ่อฝึกสอนโมเดล เอ ไอ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ หรืออาจจะช่วยให้หารูปแบบ pattern ที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลขนาดใหญ่มาก ๆ ที่คอมพิวเตอร์ธรรมดาอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
อืม
ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ เอ ไอ ที่เก่งขึ้นในหลาย ๆ ด้าน เช่นการวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์ การเข้าใจภาษา หรือการตัดสินใจที่ซับซ้อนมาก ๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วมีด้านอื่นอีกไหมครับ
อีกด้านที่มักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือการเงิน finance ค่ะ
การเงิน
ค่ะ พวกสถาบันการเงินเนี่ยเขาต้องเจอกับโมเดลที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินความเสี่ยง การตั้งราคาออปชัน หรือการจัดพอร์ตการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด ความเสี่ยงน้อยที่สุด portfolio optimization ปัญหาพวกนี้หลายอย่างมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า intractable problems สำหรับคอมพิวเตอร์ปัจจุบันค่ะ
ขอขัดจังหวะนิดนึงครับคำว่า intractable problems นี่พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ intractable problems ถ้าแปลตรงๆ ก็คือปัญหาที่มันรับมือยากนะคะ แต่ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันหมายถึงปัญหาประเภทที่เอ่อพอข้อมูลมันใหญ่ขึ้นหรือซับซ้อนขึ้นนิดเดียว เวลาที่ต้องใช้ในการคำนวณมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมาก
แบบทวีคูณเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะถึงขั้นที่ว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นพันๆปี หรืออาจจะนานกว่าอายุของจักรวาลด้วยซ้ำเพื่อจะหาคำตอบที่ถูกต้องหรือดีที่สุดได้
โห นานขนาดนั้นเลย
ค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือการแยกตัวประกอบของจำนวนเฉพาะที่มันใหญ่มากๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเข้ารหัส อาร์ เอส เอ ที่เราใช้กันอยู่ หรือปัญหาอย่างการหาเส้นทางที่ดีที่สุดให้เซลส์แมนวิ่งขายของไปหลาย ๆ เมือง traveling salesman problem เนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ เคยได้ยินอยู่
ทีนี้คอมพิวเตอร์ควอนตัมด้วยความสามารถพิเศษของมัน อย่างการประมวลผลหลาย ๆ ความเป็นไปได้พร้อม ๆ กันผ่านพวก superposition เนี่ยเขาเลยคาดหวังกันว่ามันจะเข้ามาแก้ปัญหา intractable พวกนี้ได้ ในเวลาที่เป็นไปได้จริงค่ะ ซึ่งในทางการเงินก็อาจจะหมายถึงการสร้างแบบจำลองความเสี่ยงที่แม่นยำขึ้นเยอะ หรือหาโอกาสในการลงทุนที่ซ่อนอยู่ได้ดีกว่าเดิมมาก ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันแก้ปัญหาที่ยากมาก ๆ ได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ นอกเหนือนี้ก็ยังมีด้านอื่น ๆ อีกนะคะ ที่ IonQ เขามองไว้ เช่น การพัฒนาวัสดุใหม่ ๆ material science การเพิ่มประสิทธิภาพด้าน logistics logistics optimization หรือแม้กระทั่งด้านความมั่นคง security ทั้งในแง่การสร้างระบบเข้ารหัสแบบใหม่ที่ทนทานต่อควอนตัม หรือในทางกลับกันก็อาจจะใช้ถอดรหัสระบบปัจจุบันได้ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วศักยภาพมัน โอ้โห กว้างขวางแล้วก็มีพลังเปลี่ยนแปลงสูงมากจริง ๆ นะครับ มันเชื่อมโยงกับแทบทุกอย่างในชีวิตเราได้เลย มีคำพูดหนึ่งจาก ซี อี โอ ของ IonQ คุณนิโคโล เดแมซีที่บอกประมาณว่าความสำเร็จเรื่องความแม่นยำครั้งนี้ คือจุดเปลี่ยนของวงการควอนตัมเลยนะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใกล้ยุคที่ควอนตัมคอมพิวติ้งพร้อมใช้งานเชิงพาณิชย์จริงมากขึ้นไปอีก เอ่อมองในภาพรวมแล้วคำพูดนี้มันมันสมเหตุสมผลแค่ไหนครับ เราใกล้ถึงจุดนั้นจริง ๆ แล้วหรือยังครับ
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เอ่อคุยกันเยอะมากในวงการนะคะ ถ้าถามว่าความสำเร็จของ IonQ ครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญไหม อันนี้ตอบได้เลยว่าใช่ค่ะสำคัญมากๆ และน่าประทับใจจริง ๆ การไปถึง สี่ เก้า ได้ด้วยเทคโนโลยีที่เขามองว่ามีศักยภาพในการผลิตจำนวนมากเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็พิสูจน์ว่าแนวทางนี้มันเป็นไปได้จริงในระดับความแม่นยำสูง High Fidelity แพร่หลาย commercial viability ในเร็ววันนี้เลยหรือเปล่า อันนี้เอ่ออาจจะต้องมองด้วยความระมัดระวังนิดนึงค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ
คือเส้นทางนี้มันยังมีความท้าทายอีกหลายด่านเลยค่ะ การมีฮาร์ดแวร์ที่ดีมีคิวบิตเยอะๆ แม่นยำแม่นเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมการเท่านั้นเอง
อ๋อ ยังมีอย่างอื่นอีกเหรอครับที่ต้องก้าวข้ามไป นอกเหนือจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เอง
มีอีกหลายส่วนเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือซอฟต์แวร์และอัลกอริทึมค่ะ เราต้องมีเครื่องมือซอฟต์แวร์ที่ดีพอ ที่จะให้นักพัฒนาสามารถเขียนโปรแกรม สั่งงาน แล้วก็ดึงพลังของเครื่องควอนตัมเหล่านี้ออกมาใช้ได้จริง
อืม ต้องมีคนเขียนโปรแกรมให้มันได้
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีการพัฒนาอัลกอริทึมควอนตัมใหม่ๆ ที่มันเหมาะกับปัญหาที่เราอยากจะแก้จริง ๆ ด้วย อย่างที่ สอง คือการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ค่ะ
Ecosystem
ค่ะหมายถึงเครือข่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาคนที่จะใช้งานผู้ให้บริการคลาวด์คนทำฮาร์ดแวร์ทุกส่วนต้องทำงานเชื่อมโยงกัน เพื่อให้เทคโนโลยีนี้มันเติบโตแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเหมือนกับ Ecosystem ของคอมพิวเตอร์หรือมือถือที่เรามีทุกวันนี้นะคะ
เข้าใจครับ ต้องมีทุกส่วนพร้อม
และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้นทุนค่ะ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีของ IonQ อาจจะมีแววว่าจะช่วยลดต้นทุนการผลิตฮาร์ดแวร์ในระยะยาวได้ แต่โดยรวมแล้วการพัฒนา การดูแลรักษา หรือแม้แต่การเข้าถึงเทคโนโลยีควอนตัมเนี่ยมันก็ยังแพงมากๆอยู่ค่ะ การที่จะทำให้ต้นทุนมันลดลงมาจนเอ่อภาคธุรกิจทั่วไปสามารถเข้าถึงเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยก็ยังเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากๆอยู่ค่ะ
ฟังดูแล้วเส้นทางข้างหน้าก็ยังไม่ได้ง่ายสักทีเดียวนะครับ ถึงแม้จะมีข่าวดีออกมา
ถูกต้องค่ะ เส้นทางก็ยังไม่ง่าย แต่ว่าความสำเร็จของ IonQ ครั้งนี้ ก็ถือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลยนะคะ
เร่งปฏิกิริยา ยังไงครับ
คือมันน่าจะไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นในวงการค่ะ ผลักดันให้บริษัทอื่น ๆ ต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแนวทาง Trap Ions เหมือนกัน หรือแนวทางอื่น ๆ อย่าง Superconducting Qubits Photonic Qubits หรือ Neutral Atoms ให้มันก้าวหน้าไปอีกขั้น
อ๋อ แข่งกันพัฒนา
ใช่ค่ะ การแข่งขันเนี่ยแหละค่ะ ที่มักจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปได้เร็วขึ้น สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าของวงการควอนตัมโดยรวมทำให้เราเข้าใกล้การใช้งานจริงได้เร็วขึ้น ถึงแม้จะยังตอบไม่ได้ชัดๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ
น่าติดตามมากครับว่าการแข่งขันหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยเอ่อประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ
ครับ
คือเรามักจะตื่นเต้นกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ การสร้างเครื่องที่เร็วขึ้น แรงขึ้น แม่นยำขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญมาก แต่บางทีความท้าทายที่แท้จริง และอาจจะสำคัญกว่าในระยะยาว ไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องควอนตัมที่ทรงพลังที่สุด แต่คือการค้นหาปัญหาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะใช้พลังอันมหาศาลนั้นมาแก้ไข และที่สำคัญคือ เราจะนำพลังนั้นมาใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อมนุษยชาติจริง ๆ ค่ะ
อืม
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
อะไรคือปัญหาเร่งด่วนที่สุดที่เราอยากให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ช่วยแก้ โลกร้อน ยารักษาโรค วัสดุใหม่ ๆ ที่ดีต่อโลก หรือปัญหาอื่น ๆ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าเทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้ จะถูกนำไปใช้อย่างมีความรับผิดชอบ และไม่ไปสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทน นี่อาจจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันคิดตาม ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่มันกำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในการเดินทางสู่ยุคควอนตัมที่น่าตื่นเต้นนี้ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็คงได้เห็นภาพความเคลื่อนไหวล่าสุด และความสำคัญของความสำเร็จจาก IonQ กันไปพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ